กาบสวัสดีครับพี่ๆเพื erm ่อนๆน er, ้องๆทุกท่านครับกับผมสแสแบงแห่งคนรักเหรียญนะครับวันนี้จะขอพาพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านมาดูเหรียญสองเหรียญสองปศเหรียญห้าบาทกับเหรียญสิบบาทกับท่านว่าจะเป็นปีปศไรมั่งระหว่างสองเหรียญเนี้ครับท่านยังไม่ได้ทำการลางนะครับสหรับสองเหรียญนี่ครับท่านแต่ก็เงาวับจับใจจริงๆนะครับท่านก็จะหาเจอได้นี่โอ้โหเล่นออกหูอือทีเดียวกันเพราะทุกวันนี้เหรียญตัดเสียนเล็กนิด แทบจะหาไม่เจอกันแล้วนะครับท่านแทบจะไม่มีแล้วครับส่วนมากที่จะเจอจริงๆนี่คือพระเส้นใหญ่ครับท่านที่ผลิตเยอะๆครับจางตังก็ต้องสองสามร้อยขึ้นสองสามร้อยเหรียญขึ้นนี่ะครับถึงจะหาเจอครับท่านแต่ที่จะผลิตน้อยๆนั้นหายากมากครับท่านโดยเฉพาะพระเสียใหญ่ที่ผลิตน้อยๆติดอันดับหนึ่งถึงสิบนี่นะครับท่านเรามาดูครับว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญห้าบาทนะครับท่านพระเสียเล็กนะครับเงาวัดก็เจ๋งจริงครับทั้งที่ไม่ได้ทำการล้างเหรียญครับเหรียญนี้ครับท่าน ลักษณะของเรียนนะครับเป็นเรียมแบบเก้าเดียมนะครับนี่ดูนะครับนี่เก้าเดียมนะครับสวยงามมากนะครับนี่เก้าเดียมครับนับดูกันนะครับว่าเก้าเหลี่ยมนี่จูปูนิกเกิลบนสมองทองแดงนะครับนี่พริกดูด้านนี้ก็ได้ครับนี่ครับทองแดงอยู่ตรงกลางนี่ครับเห็นอยู่นะครับนี่ปลายประกายจี้อยู่นี่ครับท่านผู้วิพลอนอุลจริตอยู่เบื้องหน้าพระองค์ท่านสวนด้านหลังก่อรัชกาลที่เก้าครับท่านเอาว่ากับใจอย่างนี้นะครับบรรลงรูปพระองค์ท่านดูครับความชัดเจาะมากกับท่านก็มีอะไรบุ๋มบิบี้ปกติธรรมดาของดินที่ สำหรับเหรียญที่ผ่านก็ใช้แบบนี้นะครับท่านจะให้มันเหมือนแบบด n นีคงเป็นไม่ไหวเลยครับท่านจะหาเจอยากไหมเดี๋ยวค่อยดูว่าปีพศแล้วกันครับว่าจํานวนการผลิตจีวีที่เท่าไหร่อีกนะครับมาดูขอบเฟืองเหรียญนี้ครับขอบเฟืองเหรียญนี้ครับโอ้โหคมชัดเจาะมากครับสวยงามมากครับเนี่ยสาหรับขอบเฟืองของเหรียญห้าบาทปีพศนี้แล้วครับท่านพเหรียญเด็กพอปศนี้นะวครับดูครับคมชัดเจาะขนาดไหนไม่มีรอยโบลบีเลยครับสำหรับเหรียญนี้สวยงามมากครับแบบนี้ หาเจอยากมากเลยนะครับในแบบนี้ครับอืสุดยอดจริงครับพี่ก็มาดูด้านหลังดีกว่าครับว่าเป็นปีพศเลยนะครับนี่ครับด้านหลังครับปีพศอะไรเอ่อนี่ครับประเทศไทยพอจสองฝันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดครับท่านสองห้าสี่เจ็ดนี้ไม่ได้ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากนะครับท่านถ้าเป็นสี่หกแล้วก็เฮเลยครับนี่กลายเป็นสี่เจ็ดมันก็เลยไม่ได้เฮครับท่านอยากรู้กันว่าจํานวนการติดอยู่ที่เท่าไหร่ครับ ส่วนตุกกานี่คือวัดเป็นจำมมัพิษหรือศิษย์พะลาลามันครับท่านวัดเป็นจำมมัพิษนะครับแล้วก็ต่ำลงมาอีกนิดนี่คือกระเบื้องครับกระเบื้องลื่นล้วนนะครับท่านรอยขีดตรงนี้มีไหมมีไหมหัวบใบไม้ไม่มีครับไม่มีรอยขีดนะครับท่านแบบเลี้ยนแบบนี้และสะผมต้องการมากนะครับท่านนี่ครับที่หัวบใบไม้มนี่ครับท่านต่ำลงมานี่คือ5บาทไทยแล้วก็5บาทแอลบีนะครับนี่ครับสวยงามมากนะครับแบบนี้ครับหายากจริงๆนะครับสำหรับเหรียญ5บาทปี2547ปีพศนี้นะครับท่าน จำนวนกลิรอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ยสองห้าสี่เจ็ดเหรียญห้าบาทปีสองห้าสี่เจ็ดจำนวนกลิรอยู่ที่หนึ่ง้อยี่สิบล้านหนึ่งแสนแปดหมืนเจดพันเหรียญนะครับท่านโอ้โหรับ1นึ่งร้อยิบล้านหนึ่ง0สนแดมื่นเจ็ดันเหรียญนะครับท่านในระดับยูเนซีนะครับอยู่ที่อะไรละหกสิบบาทเท่านั้นเองครับท่านสรับเหรียญ5้าบาทปีกวสองนี้นะครับโอ้โหครับในระดับย n c นซีหกสิบาทแล้วเหรียญที่ผ่านกันใช่ลหมครับเจดบาทถึงส0บบาทเท่านั้นเองนะครับ เรามาดูเหรียญที่2ครับเนี่ยจะเป็นปีวโซอะไรเอ่ยนี่ครับลักษณะของเยนก็เป็นเลนแบบ2สีตัวติดนะครับท่านตัวปืนงที่ขึ้นอยู่ด้านนอกตัวด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับเนี่ยสีทองจะกลายเป็นสีดำปีกในการย้อมเนี่ยทำกันหลังนะครับท่านปึ้งนาโปงท่านก็ภูมิพลอดุลยเดชส่วนด้านหลังก่อรัชกาลที่เก้าครับสวยงามขอการสร้างสมบูรณ์แบบเรนี้ครับคมชัดเจาะมากตัวเรามาดูขอบเฟืองเยญนี้ครับเป็นไงบ้างครับเนี่ยขอบเฟืองเยญนี้ครับอืมสองเหรลนสิบบาทเหรียญนี้นะครับดูใกล้ไปดีกว่าดูนี่ครับโอ้โหสุดยอดครับ คมชัดเจาะมากับคุณมีเลยบุหรีปกติธรรมดาของเล่นที่ป่านกันใช่เนี่ยนะครับถัดรอยบุหรีมีนะครับไม่ใช่ไม่มีนะครับสำหรับปีพศนี้นะครับมีครับเยอะอยู่พอสมควรจะไม่เป็นนะครับกาจะหาเจอได้แบบนี้ก็ยากเย็นแสนเกลียนะครับท่านเรามาดูข่าวจำนวนคามติดอกวัยที่สไลดว่าเป็นปีพศเลยนะครับนี่ครับพี่กรมาด้านหลังเลยครับท่านกล้องหมันมัวครับท่านต้องขอโทษกอไปพี่เพื่อนน้องจังเลยครับประเทศไทยครับอักษรบิลสามตัวชิดกันอยู่นะครับเนี่ยที่ปากกาเนี่ย ทำไมมองไม่เห็นเลยเนี่ยตัวที่สี่ห่างออกมาที่หนึ่งน,นะครับท่านพอชอ้อตุงพันห้าร้อยสี่สิบเกตเช่นกันครับท่านสองห้าสี่เกตนี่ไม่รู้ว่าจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่นะครับตรงกลางคือวัตถุนลาบลาลางครับแต่เรามาอีกนิดคือแม่นชอพยาและล่างสุดสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอาราบิดก็ครับเรามาดูครับเหรียญสิบบาทปีสองห้าสี่เกตนี่จำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ครับองค์กว้างของเหรียญยี่สิบหกมิลลิเมตรน้ำหนักแปดจุดห้ากรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตเราครับอยู่ที่62ล้าน689,000เหรียญนะครับท่าน62ล้าน689,000เหรียญนะครับท่านในระดับยูซียนเขาอยู่ที่เหรียญละ100บาทครับท่านส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นนะครับตอยู่ที่เหรียญละ15บาทถึง20บาทเท่านั้นเองนะครับ